ลงเฟซไว้
เมื่อ เมื่อกี้ที่ท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องเอ่ออะไรนะฮะเป็นเผ่าพันธุ์อาเซียนเนี่ยผมสนใจผมมาจากท่านเลยนะฮะ
อืม อ๋อ เออ
ก็เป็น
ก็แล้วก็
เป็นการ
อืม
ก็ก็อะไรนะก็บอกว่าก็บอกว่าต่อไปถ้ามันปีห้าแปดใช่ไหม
พูดคุย
ครับผม
ห้าแปดเนี่ยเอ่อ มันเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเขาเรียกประชาคมอาเซียน นั่นคือจะมีการหลอมรวมกันทางเศรษฐกิจ
อืม
นะทางวัฒนธรรม
อ่าฮะ
ทางอะไรนะทางความมั่นคง
ครับ
นั่นก็หมายความว่าคนคนในอาเซียนเนี่ยมันจะข้ามกันไปข้ามกันมา
ครับผม
ใช่
นะไม่ว่าจะเรื่องการทำงานไม่ว่าจะเรื่องการลงทุน ผลจากการที่มันข้ามกันไปข้ามกันมาตรงนี้ แน่นอนคนก็ข้ามไปทำงานระหว่างประเทศด้วยกัน
อ่าฮะ
อ่า
ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นก็คือ แน่นอนมันอาจจะมีเผ่าพันธุ์อาเซียนเกิดขึ้นใหม่ก็เกิดจากการที่คนเราข้ามไปทำงาน
ใช่
คือประชากรอาเซียนเขาเรียกประชากรอาเซียนนะ
ครับผม
ไม่ใช่ประชากรไทย
ใช่
ประชากร
ไม่ใช่ประชากร
ใช่ใช่
อาเซียนอ่าฮะ
มาเลเซียนะ
อ่าฮะฮะ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
อ่าฮะ
นะฮะในตรงนี้เอาไปไปได้นะฮะ
ถูกต้อง อ่า
อ่าฮะ
หลังจากห้าแปดไปแล้วหลังจากห้าแปดไปแล้ว
อืม อืม
ก็จะมีเผ่าพันธุ์อาเซียนขึ้นมา
คุณลองนึกจินตนาการดู
ใช่
ว่า ว่าว่าอาเซียนแค่เป็นประเทศไทยเราเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ครับ
อ่าฮะ
เอ่อมันก็คือรวมกันเป็นประเทศไทยถ้าเทียบเทียบพวกอาเซียนหรือพวกอะไรก็คือพวกเนี้ย
ใช่ อ่าใช่
อืม
เพียงแต่กติกาเราจะต้องมาปรับกันกฎหมายต้องมาปรับกันเรื่องค้าขายต้องมาปรับกันยังไง
อ่าฮะ อืมอืม
เรื่องการเข้าเมืองต้องมาปรับไงตะเข็บชายแดนอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
มันมันไม่ควรที่จะมานั่นมันอาจจะวิ่งผ่านเข้าได้เหมือน
เสรีขึ้น
อี ยู เลย
อ่าฮะ
ดังนั้นต้องมาปรับระเบียบเข้าหากันแค่นั้นเองนะ concept ดีมากนะ
อืม
concept ดีมากนะหกร้อยล้านคนนะครับประชากรอาเซียน
อ่าฮะ
สิบประเทศ
แล้วแล้ว
หกร้อยล้านคน
มันจะมีกฎหมายอยู่แบบกฎหมายสำหรับใช้กับอาเซียนอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มี เขามี charter ไง มี charter เขาเรียก charter
charter อ่าฮะ
อ่าเขาเรียกอาเซียน charter
อืม
มันเป็นเป็นเหมือนเป็น
ตอนนี้เขาลงตัวกันแล้วยังฮะเกี่ยวกับเรื่องมีแล้วใช่ไหมฮะเหมือนเหมือนรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
เหมือนเป็นรัฐธรรมนูญมีแล้วมีแล้ว เหมือนเป็นรัฐธรรมนูญใช่ใช่ใช่มีฮะมีฮะ
อืมเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปอ่าฮะฮะ
ใช่สิใช่สิเป็นเป็นอาเซียน charter
อืม อาเซียน charter
อ่า
อันนี้
กฎบัตรอาเซียน
อืม
กฎบัตรอาเซียนอาเซียน charter นะครับ แต่เริ่มจากไทยคุณภูมิใจได้เลยคนไทยมา ท่านถนัดคอมัน